สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเดินเลาะชมดอกซากุระที่อยู่ในเขต อำเภอโพอึนนะคะ โพอึนนี่ก็อยู่จังหวัดชุงชองบุกโดเหมือนกันนะคะ ห่างจากบ้านพี่ซอมาประมาณสัก เกือบ30กิโลนะคะ เกือบ30กิโล ก็จะเป็นอำเภอโพอึนก็ตรงนี้ สองฝั่งข้างทางเนี่ยด้านขวามือจะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านที่นี่นะคะ ส่วนซ้ายมือนะคะซ้ายมือจะเป็นลำธารนะคะ จะเป็นคลองที่แม่น้ำส่งมา คือใช้ในบริเวณใช้ในการเกษตรของที่นี่นะคะ วันนี้ ไม่มีแดดทั้งวันเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ฝนก็ตกเนาะ ฝนตกก็เลยทำให้ไม่มีแดด จริงๆแล้วซากุระนี่สวยมากแต่ ถ้าได้เห็นกับตานี่ก็คือจะสวยมากๆเลย แต่ตอนนี้เนื่องจากแสงไม่เพียงพอนะคะ แสงไม่เพียงพอ เหมือนคืนนี้ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วนะคะ ระยะทาง ที่เขาปลูกต้นซากุระไว้นะคะตรงเนี้ย คือ น่าจะประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรเลยนะคะ อ๋อพี่ซอเดินเร็วไม่ได้เพราะว่ารู้สึกเจ็บหัวเข่าข้างขวานะคะต้องขออภัย มืออาจจะไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยแล้วก็อัดวิดีโอไปด้วยค่ะ รู้สึกปวดหัวเข่าข้างขวา ก็จะมีต้นซากุระเนาะ ทั้งสองฟากทางเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีชาวบ้านที่มาปั่นจักรยานสามารถปั่นจักรยานได้นะคะ แล้วก็เดินออกกำลังกายหรือเดินชมวิวอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะคะ ไม่สามารถเอารถยนต์เข้ามาวิ่งได้นะคะ ก็จะลองเดินไปเรื่อยๆให้ถึงทางโค้งข้างหน้าจะมีทางโค้ง แต่ที่มองเห็นลิบๆอ๋อทางขวาไม่สามารถมองเห็นได้เนาะ คือมันไกลมาก แต่พี่ซอจะเดินไปนิดนึงนะคะเพราะว่ายังไงมันก็ยาวสุดลูกหูลูกตาเนาะ ก็มองไปแค่นี้ก็น่าจะโอเคละ นี่นะคะ สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะฝนตก ตกแรงมากแล้วก็ตกเยอะ เรียกว่าตกทั่วประเทศเกาหลีเลยนะคะ ก็เลยทำให้ตรงเนี้ย ดอกก็จะเริ่มร่วงมากเลยนะคะคือภายในอาทิตย์เนี้ย ซากุระเนี่ยจะร่วงจนหมดเลยนะคะ เสียดาย ครั้งที่3หรือเปล่านะเนี่ยที่ทำคลิปลงแล้วไม่มีแสงแดดโอ้จริงๆเลยปีนี้เป็น อะไรที่แบบ <laughs> มันไม่พร้อมอ่ะ มีเวลาแต่ ก็อากาศไม่เป็นใจเนาะ วันที่อากาศสดใส เวลาของเราก็ไม่เป็นใจนะคะก็จะประมาณเนี้ยมันก็เลย โอ้ได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงจะมีเสียงนก น่าจะหลากหลายชนิดนะมีเสียงดังจิ๊บจิ๊บแล้วก็ ดังคากคากคากด้วยนะคะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ได้ยินแต่เสียงนะคะ อ๋อเหมือนนกกระจิบเลยอ่ะ อันนี้พี่ซอเพิ่งเดินมาได้ <laughs> ยังไม่ถึง500 เมตรเลยนะคะเนี่ย แต่มันก็ดูสวยมากเลย ก็คืออยากจะมีเวลาเดินทั้งวันเลยนะคะ เสียดาย พรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีงานเนี่ยกลางวันถ้ามีแดดออกต้องดูพยากรณ์อากาศก่อน ถ้าหากว่ามีแดดว่าบริเวณนี้มีแดดก็อาจจะแวะมาลองมาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าภายใน3วันนี้ร่วงหมดเลยค่ะ วันนี้พี่ซอพามาเดินที่ดง ดอกซากุระนะคะ ห่างจากบ้านพี่ซอมาประมาณ30 กิโลค่ะเพราะว่าวันนี้ พี่ซอจะไปส่งแม่นาบีไปทำงานที่ต่างอำเภอนะคะ ข้างหน้าจะมีประชาชนก็มาเดินชม ดอกซากุระด้วยเหมือนกันนะคะเขาก็เตรียมร่มมาด้วยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ซอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอจบด้วย ซากุระพวงนี้นะคะอุ้ยได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงนกเหมือนเสียงนกแสกเลย นี่นะคะ จู จะประมาณนี้นะคะสวยสุดลูกหูลูกตาโอ้ย ชอบอ่ะเห็นแล้วชื่นใจจังเลยอ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ